สวัสดีวันพุธค่ะเพื่อนๆ พบกันอีกแล้วกับยายหนู AK นะคะ วันนี้ยายหนูจะมาทำกับข้าวเมนูง่ายๆสไตล์ยายหนู หน่อไม้ฝรั่งแต่ผัดกับกุ้ง คือผัดง่ายๆใส่น้ำมันหอยอย่างเดียวนะ หน่อไม้ฝรั่งต้นใหญ่มาก ก็คือ อย่างนี้เลยต้นใหญ่นะ แล้วหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยมันจะมีไฟเบอร์สูง ซึ่ง ลูกชายคนเล็กเขาชอบ ก็มาดูการ เยหนูจะ เลือก ส่วนของ ความอ่อนความแก่นะของหน่อไม้ฝรั่งอย่างไร ก็ยายหนูจะใช้หักแบบนี้นะเพื่อนๆจับจับจับนะ เนี่ยอันนี้แก่แต่เดี๋ยวเราปอกได้ อันนี้อ่อน ถ้ามีเวลาก็อีตรงเนี้ยเรามาปอกทีหลัง ถ้าใครไม่มีเวลาก็ ขี้เกียจก็ทิ้งเลย ก็ได้ กระป๋องกระป๋องหนึ่ง ส่วนอันนี้เนี่ยถ้ามีเวลาก็ปอกนะ ไม่มีเวลาก็ไม่ต้องปอก แต่ยายหนูไม่มีเวลา ก็จะทิ้งเลย ทุกทีปอกนะเสียดาย แต่วันนี้ไม่เอาละ ส่วนประกอบก็ มีแค่นี้เอง มีกุ้ง กุ้งเนี่ยยายหนูซื้อมาเป็นถุงแบบนี้นะ ถุงละหกเหรียญ ก็แกะเปลือกแล้วก็จะได้เท่านี้เป็นกุ้งตัวใหญ่ กุ้งไซส์จัมโบ้ เอ่อหกเหรียญก็หกสามสิบแปด ประมาณร้อยแปดสิบบาท ก็เนื้อกรุบกรอบดีนะ แล้วอันเนี้ยเดี๋ยวเจ๊หนูจะเอ่อเอาทิ้งเอาไว้ให้เขาทำกันตอนที่เขาเลิกงานกลับมา คือเราจะต้องผัดสองกระทะ เอ่อกระทะเดียวเนี่ยมันเยอะเกินไป อ่ากระเทียม เดี๋ยวสับเอาไว้ให้เขา อีกกระทะหนึ่งเตรียมไว้ให้เขาเลย เวลานั้นเขาก็จะได้เอ่อ ไม่มีเวลาเนาะกลับมาถึง พี่มดจะเป็นคนผัด ก็สอนให้น้องแบมเป็นคนผัดเนาะ ล้างผัก ก็ มันอันนี้มันยังเป็นน้ำแข็งอยู่ เดี๋ยวรอให้เขาแกะกันตอนเย็นนี้ ตอนนี้เพิ่งจะบ่ายโมงยายหนูก็จะทำแค่กระทะเดียว อันนี้ก็เก็บเอาไว้ให้เขา อ่าเอาวางไว้อย่างนี้ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เราจะต้มน้ำใส่เกลือเพื่อทำการลวกหน่อไม้ฝรั่ง เกลือใส่ไปแล้วนะ แล้วก็รอให้เขาเดือด นี่คือกุ้งที่ เราซื้อมาตัวใหญ่ อันนี้ยังอยู่ในเปลือกนะ มันยังเป็นน้ำแข็งอยู่ แต่เดี๋ยวยายหนูจะจับไป แช่น้ำร้อนจากก๊อก แล้วมันก็จะได้แกะเปลือกได้ง่าย แกะได้เลยไม่ต้องรอ อันนี้ก็เป็นกุ้งที่ อยู่ในถุงเมื่อกี้เนี่ยนะ มันยังเป็นน้ำแข็งอยู่ ทีนี้ยายหนูอยากจะ แกะเปลือกเตรียมเอาไว้ให้ลูกเลย ก็จะเอาไป ล้างในน้ำร้อน เปิดน้ำร้อนจากก๊อกนะเพื่อนๆมันก็ พอให้ตรงช่วงเปลือกเนี่ย มันแกะง่าย เราไม่ต้องไปเวลาวิธีการแกะก็ ให้จับตรงนี้ นี่มันจะคมนะ เป็นหางตรงนี้จะคม เราจะแกะตรงนี้ คือยายหนูจะไม่ค่อยเอาหางไว้นะ ปกตินะ แต่ถ้าเราใครอยากจะให้มันสวยเอาหางไว้ก็เอา แล้วก็เด็ด เอาไอ้นี่ออก มันยังเป็นน้ำแข็งอยู่ แกะ ยากนิดนึง ที่เมืองไทยเขาจะเอาเอาช่วงนี้ไว้เนาะ แต่ที่นี่เอ่อ ที่นี่เขาจะแกะออกหมดเลย จะแกะออกช่วงนี้ออกหมดเลย ให้เหลือแต่หาง ที่ตามที่ยายหนูเคยทำงานที่ร้านอาหารน่ะนะ เมืองไทยเราจะจะทิ้งไว้อย่างนี้ อ่า เอาให้มีหางไว้อย่างนี้ แต่ที่นี่ บางร้านนะ บางร้านให้แกะออกเลย แกะออกแล้วก็เอาตรงนี้ออกด้วย เอาแหนบ แหลมแหลมนี่ออกด้วย เดี๋ยวพอนั่นยายหนูก็จะลวกหน่อไม้ฝรั่งเอาไว้ ทุบกระเทียมเอาไว้แล้ว กุ้งนี่ก็เราจะเลือกลวกเอาไว้ครึ่งทาง แล้วพอเวลาลูกเขามาก็ให้เขาแบบผัดไฟแดงเลย โครมเดียวจบ หรือไม่แน่นะอาจจะผัดเอาไว้ให้เขาเลยก็ได้ ผัดเอาไว้เลยมันก็ไม่อร่อยเนาะ เพราะว่าพวกผัดเนี่ยมันต้องกินตอนร้อนๆ ผัดเสร็จแล้วกินเลย อันนี้เมนูนี้ลุงชักกินได้นะ เดี๋ยวหนูจะทำเผื่อลุงชักด้วย ก็ผัดสองกระทะเลย เดี๋ยวไปผัดกระทะจีนข้างนอก เพราะว่ามันต้องใช้ไฟแรง บางคนเขาก็จะเอาไปแช่สันส้มเขาว่ามันกรอบ แต่ยายหนูก็ไม่รู้สิไม่เคยแช่ ก็ได้แล้วเริ่มเลย น้ำก็เดือดแล้ว ก็ ลวก แบบนี้เรียกลวกหรือต้มเนี่ย ปิดไฟแล้วก็ ตักออก เดี๋ยวเอาไปน็อกน้ำเย็น จริงๆเย็นหนูจะใช้น้ำร้อนนี้ไงก็เลยไม่เท เดี๋ยวจะเอาน้ำร้อนนี่ลวกกุ้งต่อ ความขี้เกียจด้วยแหละ ถ้าไปเทใส่ไอ้ตะกร้าตะแกรง มันก็ไวหน่อย แต่ว่าขี้เกียจเดินออกไปข้างนอก ขี้เกียจล้าง มีแต่ความขี้เกียจเพื่อนๆเอ้ย ปวดหลังมากเลยวันนี้ ให้ลุงชักนวดให้ แค่กดกดหลังให้เฉยๆไม่ถึงขนาดกับนวดอะ แล้วก็ยายหนูจะเอาไปน็อกน้ำเย็น น็อกน้ำเย็นอีนี้ก็เดี๋ยวเราเอาเอาไว้ลวกกุ้ง ปิดฝาไว้ให้มันเดือด โอเค น้ำเดือดแล้วยายหนูจะลวกกุ้งแล้วนะ โอ้ ไอ้กระบวยไปไหน ก็แค่นี้พอ อันนี้ลวกจริงๆ อันนี้ลวกของแท้ แล้วก็ไปเท ก็จะได้หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ นะ กุ้งตัวใหญ่ แล้วก็หน่อไม้ฝรั่งยายหนูจะผัดเป็นแบ่งผัดเป็นสองกระทะ ออกไปดูกันเลยค่ะ จะผัดข้างนอกค่ะ ยายหนูจะใส่แต่ ผง ปรุงรสนะ ผงคนอร์ แล้วก็ จะใส่น้ำมันหอย น้ำมันหอยก็ ชอบกะเอาอ่ะ เนี่ยประมาณเท่านี้พอ หยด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  ก็คือ อย่างเงี้ยนะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะผัดแบบไฟแดง ไม่ไฟไม่ไฟไม่แดงหรอกเดี๋ยวหลังคาไหม้ ก็จะอ่า เหมือนกับไฟร้อนๆนะเนาะ แล้วก็เอาลงไปเลย น้ำมันก็ใช้น้ำมันหมู พ่อแม่ก็พากินมาตั้งแต่ไหนแต่ไรโน่นน้ำมันหมูเนี่ยก็ไม่เห็นเขาเป็นอะไรกันเลย สมัยนี้พอมีกรรมวิธีน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันพืชน้ำมันนู่นนี่นั่น บอกกินแล้วอันตรายตายไวสารเคมีเยอะแยะ กระทะนี้น้ำมันเยอะไปหน่อยเดี๋ยวกระทะที่สองเราเอาอ่อนน้ำมัน เอาน้ำมันน้อยหน่อย นี่น้ำมันเยอะ โอเค กลิ่นมันก็จะออกไม่ไหม้กระทะหน่อยนะเพื่อนๆออกไม่ไหม้กระทะกลิ่นเหมือน บอกไม่ถูกอะ แล้วมันเกี่ยวกับว่าน้ำมัน น้ำมันหมูด้วย แค่นี้เองเสร็จแล้ว กุ้งเราจะไม่ให้สุกมากเพราะเดี๋ยวมันจะแข็ง หลานชายเขาชอบแบบมีน้ำหน่อยๆ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ หน่อไม้ฝรั่งผัดกุ้ง ง่ายไปไหม ฮะ ง่ายไปไหม ง่ายปะ <laughs> เดี๋ยวยายหนูก็ต้องอาบน้ำแล้วก็รีบไปแต่งตัวไปทำงาน นะ แล้วเดี๋ยว เอ่อ พรุ่งนี้ไม่แน่ใจว่าจะได้ทำงานไหม เพราะว่าจะต้องพา หลานชายกับหลานสาวไปหาหมอเพื่อผ่าฟันคุด กระทะนี้ มีน้ำหน่อยๆ มีน้ำขลุกขลิก เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ หน่อไม้ฝรั่งผัดกุ้ง เมนูง่ายๆสไตล์ยายหนู แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ มาทานกันค่ะเพื่อนๆ